HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับ จันโม
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมทั้งหลายนะคะ แล้วก็สวัสดีชามพลอยด้วย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ จารย์มุกและชาวช้อนส้อมค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วจารย์
สองปีย้ายครั้ง
คือดาว
เสาร์ค่ะ
อ่า
ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์ ความเครียด ความกังวล แต่ก็มาพร้อมกับความมั่งคั่ง ความมั่นคง และอำนาจ
อ่ามันมีดีมีเสีย
ใช่ค่ะ ที่เกินพิกัดมาก เป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่ใหญ่มากจริงๆนะคะสำหรับดาวเสาร์ และเขาก็เป็นดาวคู่มิตรกับราหูด้วยอ่าที่ต้องเกริ่นว่าคู่มิตรกับราหูเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าการย้ายครั้งนี้ก็ย้ายเข้าไปในราศีกุม
อืม
แล้วราศีกุมมีเจ้าบ้านคือราหู นั่นคือแปลว่าเขาย้ายไปอยู่บ้านของคู่มิตรของเขา
อ่า
ภาพรวมของทุกๆลัคนาต้องบอกแบบนี้ว่าไปในทิศทางที่ดี
พิเศษกว่านั้นค่ะอาจารย์ เรา
เรา
มาเจาะลึกกันประจำเดือนกุมภาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มาเตรียมตัวส่งดาวเสาร์กันเล็กน้อยค่ะ ว่าเราต้องส่งกันยังไงให้มีคุณภาพหรือมีประสิทธิภาพนั่นเอง
ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะคะ กดทุกอย่างไปเล
ใช่ค่ะ
ย ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกด subscribe ขอให้สมหวังทุกประการ
โอเคค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าการอัดอันนี้เป็นภาพรวมของดาวจรเท่านั้น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีถ้าเกิดสมมติว่าดาวจรมาเจอกับดวงส่วนตัวเข้าใจป่ะคือเขาเรียกว่าเจ้าดวงชะตาเนี่ยในมุมมองที่ไม่เหมือนกับดาวจรเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นในภาพหลักที่เราบอกก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดี at HORO BRIEF ค่ะ สอบถามลัคนาเข้ามาก่อนอย่างแรก ข้อที่สอง ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะรู้ดวงชะตาตัวเอง ก็แอดเข้ามาได้เลย
ลัคนาราศีธนูค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมธนูทั้งหลายนะคะ
ค่ะ ดาวเสาร์ย้ายอีกแล้วค่ะอาจารย์
โอ้ตายคุณคะชาม อย่าพูดว่าอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร ดาวเสาร์สองปีสองปีครึ่งย้ายทีค่ะ มันไม่ได้ย้ายกันบ่อยๆค่ะ
มันกระทบยังไงบ้างคะอาจารย์
กระทบหนักเลยค่ะ กระทบรุนแรงเลยค่ะ แต่ในมุมในครั้งนี้ ถือว่ากระทบในมุมมองที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ในดวงของคุณชาวธนูคือการเงิน
ค่ะ
นึกออกไหมคือบอกถึงการเงิน แล้วณตอนนี้การเงินกำลังจะเข้าสหัชชะ สหัชชะหมายถึงอะไร สหัชชะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การเจรจา สิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูง connection
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าไปในราศีกุมนะคะ แล้วราศีกุมเป็นบ้านของราหู ราหูคือคู่เพื่อนกับเสาร์ ตอนนี้ราหูเป็นเทวีโชคอยู่ปุตตะ ดังนั้นต้องบอกแบบนี้นะคะว่าชาวธนูถือว่าได้โชคจากการที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าไปในภพ สหัชชะของราศีกุมมากๆ
ค่ะ
ให้โชคดีเรื่องอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการเงินคุณจะได้มาจาก connection เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา เกี่ยวกับการซื้อขาย เกี่ยวกับการดีลงานต่างๆ เกี่ยวกับการสั่งแบบ connection ของคุณพวกเนี้ยคุณได้แน่นอน
ค่ะ
เงินเข้าจากสิ่งพวกนี้ ว่าง่ายๆถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีเข้านะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อดีของมันคืออะไร คือเขาไปอยู่บ้านของคู่มิตร บ้านของคู่มิตรคือราหู ราหูอยู่ในปุตตะนะ ตอนนี้นั่นคือแปลว่าดาวราหูก็คือส่งผลด้วยเหมือนกัน คำว่าปุตตะคือโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆ มันจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็จะทำให้ชีวิตคุณถามว่า เอ้ย มันก็มีความวุ่นวายสิ ใช่ มีความวุ่นวาย แต่ความวุ่นวายนั้นมันไปในทิศทางที่ดีไงคะเพราะฉะนั้นชาวธนูอ่ะก็จะมีโอกาสหยิบยื่นเข้ามา
ค่ะ
ที่จะทำให้คุณน่ะ make money ได้ นึกออกป่ะคำว่าการเงินก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น
อืม
แต่ถามว่าดาวเสาร์เป็นความเครียดด้วยไหมใช่มันเป็นดาวแห่งความเครียด เวลาดาวความเครียดมันเข้าในภพสาชานั่นก็คือการสื่อสารการติดต่อยังไงก็ตามคุณก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก เหมือนเวลาที่มันมีคนเข้ามาเยอะๆ มันก็ distract คุณเยอะ มันก็ทำให้คุณเครียดหรือมันมีทำให้คุณ เพราะฉะนั้นสติของคุณมันจะต้องแน่น มันจะต้องดีนะ แล้วไปฟังตอนที่ดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายนนั่นน่ะคือตัวสติของคุณเลย เพราะตัวของคุณเองคือดาวดาวพฤหัส
ค่ะ
คือดาวสติ ถ้าสติดี ปัญญาดี สิ่งต่างๆ พวกนี้เป็นโอกาสให้คุณกอบโกยหมดเลยเพราะฉะนั้นในมุมของดาวเสาร์ย้ายของคุณนะคะ
อืม
ชาวธนูเป็นไปในทางที่ดีมากค่ะ
ค่ะ เจาะลึกเดือนกุมภาพันธ์ให้เลยค่ะอาจารย์
โอเคสำหรับประจำเดือนกุมภาพันธ์ในครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวหลายๆดวงมันค้างอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เพราะมีนาดาวย้ายสี่ดวงคุณ มีนาเมษาเนี่ยดาวย้ายสี่ดวงนึกออกปะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมใจ
อืม
เตรียมอะไรที่จะรับมือกับสิ่งที่ย้ายในข้างหน้า สำหรับเดือนกุมภานะคะ เริ่มจากเรื่องของอะไรดีก่อนคะชามพลอย
สุขภาพค่ะ
เอาสุขภาพก่อนเลยนะคะ สุขภาพต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องของระบบท้องไส้ระบบลมในร่างกายนะคะ คุณยังมีมามาไปไปค่ะ มันก็จะเจ็บจี๊ดจี๊ดอิดอิดเพราะว่ารู้สึกว่าลมมันตี
ไปไปมามามาขอคืนดี
มันเลยเป็นประเด็นที่ว่าคุณอาจจะต้องอ่าสิ่งที่แบบจะต้องดูแลตัวเองนิดนึงในเรื่องของอะไรบ้างในเรื่องของยาลดลมลดกรดลดท้องแน่นท้องเฟ้ออะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสำหรับบางคนที่บอกว่าเออมีโรคเก่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบตับ เรื่องของระบบลำไส้
ค่ะ
อันเนี้ยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นตั้งแต่ช่วงพฤศจิละยิงยาวมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งมันก็ยังคง สืบเนื่องกันมาอยู่ในดาวในตำแหน่งดาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่หมดช่วงเวลาที่ระมัดระวัง
ค่ะ
เขาเรียกว่าช่วงเวลาอันตรายนะคะ ยังไม่หมดเวลาที่ระมัดระวังก็อยากจะให้เตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังไว้อยู่
ค่ะ
ค่ะ อ่าอาจจะเจอแบบคืออยากให้ตรวจอะค่ะ อยากให้ตรวจพวกอย่างเช่นสองกล้องนะคะสองกล้องกระเพาะสองกล้องลำไส้ใหญ่ อยากให้ตรวจนะลองเช็คดูก่อนนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรก็ดีใจกับคุณด้วยค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็จ่ายเงินสดค่ะ ไม่เอาเช็ค เงินสดดีกว่า
โอนเลยเนาะโอนเลยช่วงนี้โอนโอนง่ายจ่ายคล่อง
อ่าเอาเลย ค่ะ งั้นการเงินเลยค่ะ
โอเค ในเมื่อโอนง่ายจ่ายคล่องแบบนี้นะคะ ชาวธนูการเงินนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าในเดือนกุมภาดาวเสาร์มันก็ยังคงทับในตำแหน่งการเงินอยู่แล้วดาวแต่สิ่งที่ต่างไปก็คือดาวพุธ เพราะว่าดาวพุธเขาเข้ามาเจอกับดาวเสาร์ในช่วงในตำแหน่งของการเงิน ดาวพุธเนี่ยมันมาจากปัตตนิและกัมมะ ซึ่งเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับคู่ค้า แล้วก็เกี่ยวกับการงาน ดังนั้นต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่บอกว่าเอ้ยอาชีพเป็นแม่บ้าน ก็มีโอกาสได้เงินจากคู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าโอ้ อาชีพไม่ใช่แม่บ้านเด้อทำงานเด้อก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากลูกค้าหรือคู่ค้าได้เงินเข้ามาจากการงานของเราหรือหน้าที่ของเราที่เราทำในช่วงนั้น
ค่ะ
นะคะ แล้วแต่เลยหน้าที่ของคุณและงานของคุณคืออะไรไปพิจารณาเอง
นอน
ถ้านอนต้องบอกแบบนี้ว่า อ่ะถ้านอนแล้วไลฟ์นอนเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่านอนเฉยๆ ก็อาจจะเป็นนักลงทุน ถ้าคุณเป็นนักลงทุนคุณก็มีโอกาสได้การ
ไม่มีแต่หุ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เงินจากหุ้นเงินจากการลงทุนมีโอกาสนะคะ เพราะว่าชาวธนูเนี่ยยังไงก็ตามนะตอนนี้ปุตตะเนี่ยยังมีราหูอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเงินจากหุ้นเงินจากการแบบเสี่ยงโชคก็ยังดูมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในทิศทางที่ดี
ค่ะ
รอมาฤตยูใหญ่ก่อน
ค่ะ การงานเลยค่ะอาจารย์
การงานอย่างที่บอกว่าการงานคือดาวพุธและดาวพุธเขาเข้าไปในตำแหน่งการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจรจาค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีการเจรจา มีการแบบเข้าไปดีลงานต่างๆตรงนี้ หรือว่ามีการสื่อสารขีดเขียนรับรองว่ามีความสำเร็จการงานแน่นอน และง่ายๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือใครที่กำลังหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบคู่ค้า
ค่ะ
คู่ค้าหรือคู่ร่วมทุนก็มีโอกาสที่จะได้คู่ร่วมทุนในช่วงนั้น ในส่วนของความรักนะคะ ความรักก็คือว่าเป็นดาวพุธเหมือนกันแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของชาวธนูอ่ะ ถ้าเกิดใครมีดาวพุธดีอ่ะ อันเนี้ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะคะ คราวนี้ชาวธนูก็คือความ เอ่อ ความรักอะต้องบอกว่าคนที่มีคู่แล้ว มีโอกาสได้เงินจากคู่
ค่ะ
อ่ามีโอกาสได้อะไรดีๆจากคู่นะคะส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าฉันยังไม่มีคู่ล่ะก็มีโอกาสจะเจอคู่แต่อาจจะเจอคู่มาจากการเจรจามาจากการสื่อสารมาจากการพูดคุยอาจจะช้าหน่อยนะคะเขาเรียกว่าชาชาได้พาเล่มงามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธอ่ะเขาจะโยกย้ายไปอยู่ในภพสหัสชะนั่นคือแปลว่าณช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงแบบจุดจุดเนื่องๆอ่ะจุดเนื่องๆมีคนแนะนำมีอะไรเข้ามาใหม่ๆมีแบบเหมือนเห็นเฮ้ยใครชอบเหมือนเล็งๆกันไปแต่อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจเพราะการตกลงปรงใจอ่ะมันจะเข้าในช่วงประมาณหลังยี่สิบสองกุมภาค่ะ
อืม แก้และเสริมเลยค่ะอาจารย์
จะให้เสริมจริงๆแล้วการเสริมของของชาวธนูมีหลายอย่างมากเลยนะเพราะว่าชาวธนูมีทั้งแบบดาวพฤหัสที่สวยนะแล้วก็มีดาวพุธที่เดินในตำแหน่งที่ดี
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยอยากให้ใช้เป็นลักษณะสีเขียวสีส้มแสดนะคะที่ใช้แล้วเหมาะนะคะอ่าสีฟ้าก็ยังอยู่ในมุมที่ดีอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสีแดงก็ยังอยู่ในจุดที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยยังปังอยู่แล้วดาวเกตอยู่ในภพลาภะด้วยเพราะฉะนั้นการทำบุญหรือการใช้สี sparkling ได้เลยมันเรียกว่าเป็นการกระตุ้นลาภเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แบบคุณทำบุญนะไปทำบุญใส่สีทองใส่สีเงินใส่อะไรพวกเนี้ยแล้วไปทำบุญสุนทานไปแบบปฏิบัติธรรมหรือไปถวายไปทำบุญโรงเจ นะหรือว่าแบบไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำอ่ะให้มันมีเกี่ยวกับน้ำหรือไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิพวกเนี้ยคือดีกับคุณหมดเลยนะคะแล้วจะทำให้คุณได้โชคได้ลาภด้วย
ค่ะ
ชาวธนูเนี่ยดีอยากมีเพื่อนเป็นชาวธนูเยอะๆช่วงนี้
<laughs>
จะได้ติดสอยให้ตามลาบนะอยากกินลาบก้อย
อ่าก็ขอให้ลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ subscribe เตือนใจค่ะบ๊ายบายค่ะ
Subscribe เปิดใจค่ะ บ๊ายบายค่ะเฮงๆค่ะ
อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ